สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่ไม่ใช่แค่ทีมเดียวสโมสรดังไทยลีก จอดิวแฮมิลตัน หลังเข้าทางกฎบอสแมน ความเคลื่อนไหวของกองหน้ามหาปลัยแห่งสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี อย่างแฮมิลตัน โซอาเลส หัวหอกเจ้าเวหาชาวบราซิล วัย สามสิบ ปี ที่ยิงไปแล้ว สิบสาม ประตูจาก ยี่สิบสอง เกม นำเป็นดาวซัลโวร่วมแห่งศึกรีโวไทยลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อยู่ในเวลานี้ โดยช่วงก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือระหว่างแฮมิลตัน โซอาเลส ที่ยังไม่ต่อสัญญากับทางสโมสร พญาไก่ชน ได้ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมบิ๊กเนมอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสโมสรอีกครั้ง เมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง หลังจากที่สิงห์เจ้าท่ามีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้ เนื่องจากตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการเรียบร้อยแล้ว ส่วนในศึกไทยลีกก็ลังอยู่ในอันดับกลางตาราง ทั้งที่เป็นสโมสรที่ลงทุนสูงเป็นระดับต้นๆของลีก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่บริหารของสิงห์เจ้าท่าอาจจะเลือกทำเพื่อเปลี่ยนแปลงทีม ก็คือการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่หลายคนอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน และมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีกันทุกราย โดยเฉพาะ ซีเคโอ ซัวเรส และโกซุนกิที่อายุ สามสิบห้า ปีแล้วทั้งคู่ และแฮมิลตัน ซัวอาเรส หัวหอกเจ้าเวลาขวัญใจชาวหนองบัว ที่อยู่ในฟอร์มสุดเด่น ก็ได้กลายเป็นข่าวลือว่าเป็นเป้าหมายของการท่าเรือ เอฟ ซี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีรายงานอีกว่านอกจากการท่าเรือแล้ว ยังมีอีกหนึ่งทีมเงินถุงเงินถังของศึกรีโวไทยลีกที่อยากจะได้ตัวแฮมิลตันไปเสริมทัพในแนวรุกเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยที่แฮมิลตันจะย้ายออกมาจากหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นอกจากเจ้าตัวมีสัญญาอยู่กับสโมสรจนถึงจบฤดูกาลนี้ หรือในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เท่านั้น ตามรายงานของเว็บไซต์ Transfermarkt นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้ในแบบฟรีเอเย่นต์เนื่องจากอยู่ในช่วงของกฎบอสแมนแล้วนั่นเอง ส่วนข่าวต่อมานะครับ เจ้าพ่อลูกนิ่งส่องสถิติ บาสแฮม จากทัพราชันโคขาว ในศึกไทยลีกสอง แข่งมากประสบการณ์เผยสถิติของอาทิตย์สุนทรพิษ แข่งจากลำพูนวอริเออร์ในศึกไทยลีกสอง ประจำฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เจ้าบาสอาทิตย์สุนทรพิษ แดนกลางวัยเก๋าจากทัพราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์กับผลงานในศึกไทยลีกสอง หลังผ่านไป ยี่สิบห้า เกมจากการแข่งขัน เจ้าบาสถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของทีม และร่วมทำผลงานกับสโมสร จากทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา สู่ทีมลุ้นเลื่อนชั้นไปลุยศึกไทยลีก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทีมขาดไม่ได้ในเวลานี้ สำหรับสถิติของอาทิตย์สุนทรพิษ ลำพูนวอริเออร์มีดังนี้ ลงเล่นไป ยี่สิบห้า เกม จำนวนเวลาที่ลงเล่น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นาที สาม ประตู เจ็ด แอสซิสต์ โดยผลงานของทัพราชันโคขาวหลังจากผ่านการแข่งขันไป ยี่สิบห้า นัด ทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ สอง ของตาราง ด้วยการเก็บไป ห้าสิบ คะแนน แบ่งเป็นชนะ สิบสี่ นัด เสมอ แปด นัด และแพ้ สาม นัด สำหรับการแข่งขันในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship หรือไทยลีกสอง ในฤดูกาลปี สองพัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เลกสองนัดที่ ยี่สิบหก ลำพูนวอริเออร์มีคิวบุกไปเยือนแพร่ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามห้วยม้าสเตเดียม สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ เอส Play นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ เอฟเฟกต์แรง ฟรอนตาเล่ได้จากชนาธิปมากกว่าฝีเท้า นิการเจนไดสื่อดังญี่ปุ่นวิเคราะห์การคว้าตัวเจชนาธิปสงกสินกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีทีมชาติไทยเข้าไปร่วมทัพคาวาซากิฟรอนตาเล่ทำให้ทีมแชมป์เจลีก สี่ จาก ห้า ซีซั่นหลังได้อะไรมากกว่าฝีเท้า ชนาธิปผ่านการลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่ไปแล้วทั้งหมด ห้า เกม ทั้งฟุตบอลซูเปอร์คัพปี สองพันยี่สิบสอง และเจลีกปี สองพันยี่สิบสอง แข้งจากไทยเริ่มขยับปรับตัวได้ดีขึ้นและยึดตัวจริงตลอด สี่ เกมในลีกที่ผ่านมา สื่อดังกล่าวเผยว่าแม้ว่าค่าตัวของชนาธิปจากซัปโปโรจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านเยน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท แต่คาวาซากิฟรอนตาเล่นอกเหนือจากจะได้นักเตะมาร่วมทีมในฐานะผู้เล่นแกนหลักของทีมแล้ว ในแง่ของประโยชน์ทางธุรกิจยังช่วยยกระดับให้กับสโมสรเพิ่มในการขยายสปอนเซอร์ในประเทศไทย สำหรับเจลีกซึ่งครบรอบ สามสิบ ปี เดินหน้าขยายกิจการในทั่วโลกรวมถึงในเอเชีย ดิวชนาธิปนับว่าเป็นจุดสำคัญที่กำหนดระดับของการเติบโตในอนาคต ซึ่งก่อนหน้านี้สมัยค้าแข่งกับซัปโปโรก็มีอัตราการเติบโตที่ดี สำหรับเจชนาธิปสงกสินย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดไปค้าแข่งในเจลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ให้กับสโมสรฟุตบอลคอนซาโดเล่ซัปโปโรในช่วงเลกที่สอง ก่อนที่จะตัดสินใจโยกมาค้าแข่งกับยอดทีมแห่งเจลีกอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือฤดูกาลนี้นั่นเอง ส่วนข่าวต่อมานะครับ บอลชาย สิบ บอลหญิง เก้า ร่วมทำศึกซีเกม มหกรรมฟุตบอลซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้เลื่อนมาจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากโปรแกรมเดิมต้องลงทำการแข่งขันในปีที่ผ่านมา แต่เนื่องด้วยปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก และเลื่อนมาทำการแข่งขันในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ โดยล่าสุดมีรายงานว่าการแข่งขันฟุตบอลชายหญิงในทัวร์นาเมนต์นี้ได้มี ทีมส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันกันแล้วนะครับ โดยทีมฟุตบอลชายมีทีมเข้าร่วมเบื้องต้นแล้ว สิบ ชาติ จาก สิบเอ็ด ชาติ ขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงมี เก้า ชาติ จาก สิบเอ็ด ชาติ โดยฟุตบอลชายเวียดนามเจ้าภาพ ไทย มาเลเซีย ติมอร์เลสเต สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซีย ลาว กัมพูชา ฟุตบอลหญิงเวียดนามเจ้าภาพ ไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย กัมพูชา โดยมหกรรมกีฬาซีเกมจะทำการแข่งขัน สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงฮานอย แต่ฟุตบอลชายจะเริ่มทำการแข่งขันกันก่อน ฟุตบอลหญิง ระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนฟุตบอลหญิงแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ หนึ่งชั่วโมง ห้า status รีซอร์แข้งไทยชื่อดัง โพสต์ระบายหลังแม่แตงโมออกรายการดัง โดยธีรเทพวิโนไทยโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบายรัวๆ กรณีการเสียชีวิตของแตงโม นิดา นักแสดงสาวชื่อดัง ภายหลังคุณแม่ของดาราสาวให้สัมภาษณ์รายการดัง มีแข้งทีมชาติไทยร่วมคอมเมนต์สุดเดือด โดยวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดัง ซึ่งเสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบ๊ท จมลงแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหลายคนยังคงคาใจในประเด็นการเสียชีวิต โดยในวันที่ สี่ มีนาคม ในรายการโหนกระแสมีการเชิญ นางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมมาร่วมรายการ โดยหลังจากจบรายการ บุคคลหลายวงการได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงนางพนิดาจำนวนมากเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลอย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ปัจจุบันค้าแข้งอยู่โพลิสเทโร เอฟ ซี ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ในขณะที่รับชมรายการโหนกระแสเป็นจำนวน ห้า status ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงประกอบไปด้วย ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ฟังจากปากแม่ สี่เหลี่ยมโหนกระแส สี่เหลี่ยมสงสารพี่หนุ่ม ทุกคนทำเพื่อลูกแม่ ทุกคนอยากคืนความเป็นธรรมให้ลูกแม่ แต่แม่ทำแบบนี้สงสารตม.เข้าใจละทำไม ถังน้ำแข็งไม่โทรหาแม่ โธ่แม่ สี่เหลี่ยมคดีพลิกละ ให้อภัยปอรอบอคนที่พาลูกแม่ไปตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับเป็นเพื่อนเขาที่ช่วยและดูแลกันมาตลอด ฝ่ายให้ทุกอย่าง ฝ่ายให้ทุกอย่าง แม่บอกให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับให้นิ่งๆ อย่าออกตัวเยอะ คืออะไรวะ คดีพลิกแล้วล่ะ ตัวละครลับคือ พูดคุยเรื่องจำนวนเงินกับคนที่พาลูกแม่ไปตายแล้วด้วย สี่เหลี่ยมโหนกระแส อย่างไรก็ตามนะครับ ใน status ก็มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกรร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยว่าตายจ่ายจบ เยี่ยมจริงๆครับ รวมทั้งมีแฟนบอลไทยเข้าแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะครับ